สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 22 กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปดูเรื่องราวเบื้องหลังของอาร์ตูนะครับในการจ้างโค้ชพิเศษมาช่วยนะครับแล้วก็หวังที่จะเอาชนะใจ JK นะครับรวมไปถึงหงส์รักจู๊ดมา 8 ปีมีการเปิดเผยแล้วก็รุกคืบซื้อทีมบราซิลนะครับสำหรับกลุ่มทุน FSG เดี๋ยวติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับส่วนใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อยาสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองสามารถซื้อมาบรรเทาได้นะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพนะครับรวมไปถึงรถยนต์ SUZUKI XL7 THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครรถยนต์ Multi Dynamic Crossover คันนี้มั่นใจตลอดการเดินทางสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนกล้องมองหลังกล้องบันทึกหน้ารถมีให้ครบถ้วนสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับ ไล่เรียงกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มด้วยเรื่องของอาร์ตูก่อนเลยด้วยกันนะ ก็อันนี้เป็นบทความเป็นข้อมูลข่าวนะครับจากทางพอจอยส์นะครับนักข่าวสายหงแดง tier 1ของ The Times นะ เขาบอกว่าอาร์ตูเมโลเนี่ยนะมีการแบบ จ้างโค้ชจ้างบุคลากรส่วนตัวมาช่วยงานเพื่อหวังที่จะแบบ ทำเต็มที่เพื่อจะเอาชนะใจเจอร์เก้นคล็อปให้ได้นะครับ นะเพื่อลุ้นที่จะเป็นตัวหลักหรือว่ามีบทบาทสำคัญในทีมลิเวอร์พูลนะ โดยโค้ชที่เขาได้จ้างนะครับเพื่อนๆมีทั้งนักกายภาพบำบัดนะครับที่ชื่อว่าอาเดรียนมาร์ติเนสแคสโตนะฮะ รวมไปถึง จ้างโค้ชนักฟิตเนสนะครับซึ่งจ้างมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับอย่าง Physio Box แล้วก็รวมไปถึงนักโภชนาการก็จ้างมาดูแลเรื่องอาหารการกินในแต่ละวันแบบส่วนตัวด้วย เจ้าตัวเนี่ยอายุเพิ่ง 26 ปีนะครับพอจอยบอกแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ของตัวเองได้ แล้วก็เขาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนักเตะที่ไม่ได้ไปเตะทีมชาติเนี่ยจริงๆจะได้วันพักนะเป็นสัปดาห์เลยแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย ใช้วันพักเหล่านั้นด้วยการมาซ้อมกับทีม U21 มาเล่นเกมกับทีม U21 อย่างที่เราทราบกันในเกมชนะเลสเตอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ก็ลงเล่นไป 90 นาทีนะครับแล้วก็เกมฟุตบอลถ้วย เล็กสุดอย่าง EFL Trophy นะครับ ก็เจอกับทีม Rochdale ทีมลีกล่างนะแม้ว่าทีมจะแพ้แต่เจ้าตัวก็ได้เล่น 60 นาทีแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่ผมได้รายงานไปแล้วเมื่อวันก่อนนะครับ การฝึกซ้อมของอาร์ตูนะครับก็ได้มีการวางแผนงานต่างๆร่วมกับสตาฟโค้ชสตาฟทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็ทีมงานโค้ชจากบริษัท Physio Box ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะเป็นทีมงานบริษัทจาก ในเมืองบาร์เซโลนาและทีมงานชุดนี้เนี่ยดูแลนักเตะหญิงคนนี้ด้วยนะครับก็คืออเล็กปูเตยาสนะครับเป็นนักเตะหญิงบาร์ซ่าที่ได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปีล่าสุดด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย พอจอยส์นะครับยัง confirm ด้วยนะแหล่งข่าววงในนะ confirm ว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าลิเวอร์พูลจะยกเลิกสัญญาข่าวที่มาจากอิตาลียกเลิกสัญญาอาร์ตูเดือนมกราคมไม่มีมูลความจริงนะครับเพราะคล็อปรับรู้ถึงความพยายามของอาร์ตูนะคล็อปไม่ได้มองข้ามคล็อปเห็นครับในสิ่งที่อาร์ตูทำต่างๆเหล่านี้ ก็เรียกได้ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยนะ ผมว่าก็ได้ใจเดอะคล็อปได้ใจแฟนบอลลิเวอร์พูลพอสมควรเลยแล้วเชื่อว่าคล็อปทีมงานก็เห็นในความพยายามอันนี้ของอาร์ตูก็เอาใจช่วยฮะ มาต่อกันที่ ข่าวพาดหัวรองวันนี้กันบ้างนะครับอย่างเรื่องราวของจู๊ดเบลลิงแฮมนะครับ นะ ก็มีรายงานนะครับจากสื่อใหญ่นะของอังกฤษ อย่าง The Athletic UK นะครับซึ่งเขียนโดยเจมส์เพียร์สแล้วก็ลอรี่วิทเวล เป็น2สายข่าว tier 1ของเว็บไซต์เหมือนกันนะเจมส์เพียร์สนี่สายข่าวลิเวอร์พูลส่วนลอรี่วิทเวลเนี่ยเป็นสายข่าวจากแมนยูแล้วก็รวมไปถึง Athletic UK Staff คนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ให้ข้อมูลนะครับว่าเชิงลึกเกี่ยวกับการล่าจู๊ดเบลลิงแฮมในปี 2023 ว่าจะเป็นการล่าที่ดุเดือดแน่ๆ โดยในส่วนของทีมลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยนะ ลิเวอร์พูลสนใจนักเตะแบบจริงจัง นะครับแต่มาดริด แมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีก็ให้ความสนใจนักเตะเช่นกันเหมือนกันนะ และเบื้องต้นนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลนะที่เขาไปเอาแหล่งข่าวมาจากไหนไม่ทราบแหละแต่เขาบอกว่าดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวของเบลลิงแฮมไว้เบื้องต้นนะตอนนี้อยู่ที่150ล้านยูโรในซัมเมอร์หน้า150ล้านยูโรถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็คือ 131.6 ล้านปอนด์ย้ำอีกทีหนึ่ง 131.6 ล้านปอนด์ถามว่าราคานี้มันจะแน่นอนตายตัวไหม มันอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ บางทีดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวเอาไว้ เราเห็นในหลายๆเคสเลย ก็สามารถซื้อในราคาที่ต่ำกว่านี้ได้ หรืออาจจะเป็นราคานี้ก็ได้ซึ่งเราไม่รู้หรอกแต่อันนี้มันเป็นการประเมินจากดอร์ทมุนด์เบื้องต้น นะครับ ทีนี้ที่มันจะมีข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลเนี่ย ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่เราชอบเบลลิงแฮมมาแล้วกี่ปีนะตรงส่วนนี้เจมส์เพียร์สให้ข้อมูลว่า ลิเวอร์พูลนะครับปลื้มเบลลิงแฮมรักเบลลิงแฮมมาแล้ว8ปี โดยเบลลิงแฮมเนี่ยเคยถูกลิเวอร์พูลนะครับเชิญมาทดสอบฝีเท้าเพื่อเข้าร่วมอะคาเดมี่เนี่ย นะเมื่อตอนที่เขาอายุ11อ่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่19ใช่ไหม11ก็คือ8ปีที่แล้ว8ปีที่แล้วเนี่ยก็คือ เดี๋ยวนะผมตกเลขซะด้วย2014นะ2014เราเคยเชิญจู๊ดเบลลิงแฮมมาทดสอบฝีเท้านะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยครับ แต่ว่าเจ้าตัวฮะ ก็ตัดสินใจว่าจะอยู่เบอร์มิงแฮมต่อ แบบ สุดท้ายแล้วตัดสินใจว่าอยู่เบอร์มิงแฮม เขาอยู่กับในเมืองเบอร์มิงแฮมไงแล้วก็อยู่กับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ก็ตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่า ไม่ย้ายข้ามฟากดีกว่าขออยู่เมืองเดิมต่อดีกว่าพัฒนาฝีเท้าที่นั่นต่อดีกว่าน่าจะได้รับโอกาสมากกว่า อะไรแบบนั้นก็เลยอยู่ ไม่ได้มาลิเวอร์พูลแล้วก็อยู่กับเบอร์มิงแฮมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ ทิ้งความประทับใจให้กับทีมงานลิเวอร์พูลอย่างไม่รู้ลืมเขาเขียนแบบนี้เลยนะ แล้วเหตุผลเดียวที่ลิเวอร์พูลนะฮะไม่ซื้อเบลลิงแฮม ที่มาจากเมืองเบอร์มิงแฮมซิตี้เนี่ย <laughs> ก็เพราะว่า หลังจากที่เราพลาดชูอาเมนี่เนี่ยแล้วทำไมเราไม่ไปซื้อจูดก็เพราะว่าคำเดียวเลยว่าดอร์ทมุนด์เขาไม่ขายในซัมเมอร์นี้ผมย้ำประมาณรอบที่100นะ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจแบบทราบดีแต่มันจะมีบางคนยังคงแบบวนเวียนว่าทำไมไม่เอาจูดตั้งแต่ซัมเมอร์ก็บอกว่าดอร์ทมุนด์เขาไม่ขายนะฮะก็ต้องบอกแค่นี้แหละฮะ ไหนๆพูดถึงจูดแล้วมาดูสถิติน่าสนใจซะหน่อยนะครับในซีซั่นนี้นะครับย้ำว่าซีซั่นนี้ นับในฟุตบอลลีกนะ5ลีกหลักของยุโรป เมสซี่ครับคือคนที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากที่สุดนะครับ35 ครั้ง นะอันดับ2นะครับเป็นนักเตะจากอองเช่ครับที่ชื่อว่าฮวนชี่นะไม่รู้อ่านถูกไหมเอาเป็นว่าอย่ามาใส่ใจผมนะตรงนี้เรามาดูคนที่3ดีกว่านะครับ จูดเบลลิงแฮมครับกับดอร์ทมุนด์เนี่ยปีนี้เลี้ยงผ่านคู่แข่งไป21 ครั้งเป็นอันดับ3ของยุโรปนะ ใน10 อันดับแรกเนี่ยนะครับ มีนักเตะจาก พรีเมียร์ลีกเพียงแค่มาคัสทาเวเนอร์คนเดียวของบอร์นมัธที่เหลือเนี่ยไม่มีนักเตะพรีเมียร์ลีกเลยแล้วก็เห็นไหมจะมาดีอาร์อะไรของเราเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงผ่านคู่แข่งเยอะติดท็อป 10 เลยไม่เลยแต่ว่าเบลลิงแฮมติดอันดับ3นั่นแปลว่าอีกหนึ่งทักษะของเบลลิงแฮมที่ยอดเยี่ยมคือการเลี้ยงกินตัว ตัวใหญ่ๆแบบนี้แต่เลี้ยงกินตัวเก่งนี่คือหนึ่งสิ่งที่ จูดเบลลิงแฮมสถิติออกมาแบบนี้ นะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็อัพลง IG ถ่ายรูป โปรโมทเสื้อใหม่ให้กับทีมชาติอังกฤษด้วยที่จะใช้ในบอลโลกนะ ซึ่ง ในรอบนี้เนี่ยสื่ออังกฤษก็คาดว่าเขาอาจจะเป็นตัวหลักของอังกฤษในบอลโลกเลยนะเพราะว่า คาวินฟิลิปบาดเจ็บแล้วน่าจะพลาดบอลโลกหรืออาจจะฟิตไม่ทันบอลโลกก็อาจจะทำให้จูดเนี่ย ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในบอลโลกรอบนี้เลยนะก็รอติดตามกันดูนะครับ19 ปีแต่โอ้โหอนาคตนี่ ไปไกลจริงๆนะฮะ มาดูกันที่เรื่องราวของการ ขายการซื้อสโมสรนะครับนะ FSG ก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆว่าอยากจะซื้อสโมสรนู่นนี้นั้นนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีหลักฐานนะครับว่า พวกเขากำลังเล็งที่จะไปซื้อทีมในบราซิลอยู่ นะครับนั่นก็คือ ทีมแอตเลติโกมิเนโรนะฮะ ทีมในบราซิลนะ โดยสื่อที่รายงานมี3สื่อจากบราซิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฟาราโย13นะครับนะรวมไปถึงนี่พันตาเดอฟุตโบนะครับนี่ให้ดูนะแล้วก็รวมไปถึงสื่ออย่าง Journal Alexa นะครับ ที่มีผู้ติดตามใน Twitter Journal Alexa ถึง 1,100,000 คนนะครับ เขาบอกว่า FSG มีความมุ่งมั่นที่อยากจะไปซื้อสโมสรในหลายๆทวีปทั่วยุโรปทั่วโลก เพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสร้างให้องค์กร FSG มันใหญ่ขึ้นให้มันมีเครือข่ายของฟุตบอล เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งสโมสรที่เล็งก็เป็นอย่างที่บอกครับแอตเลติโกมิไนโรนะที่โรนัลดินโญ่เคยอยู่ฮะนี่จำได้ไหม เนี่ย เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งนะตอนนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลต้องใช้คำว่า FSG ใช้คำว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ FSG เป็นทีมเต็งที่จะไปซื้อทีมทีมนี้ นะครับก็ให้รอติดตามกันดูว่า มันจะมี ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมนะฮะ นะส่วนเรื่องเงินที่นำไปซื้อเนี่ยไม่ต้องไปคิดนะว่าเขาจะเอาเงินลิเวอร์พูลไปซื้อเขาไม่ได้เอาเงินลิเวอร์พูลไปซื้อครับเขาต้องเอาเงิน FSG เงินองค์กรของเขาไปซื้ออยู่แล้ว นะเงินลิเวอร์พูลก็คือส่วนของเงินลิเวอร์พูลนะ อันนี้ต้องแยกให้ถูกนะฮะ โอเคทีนี้ มาดูเรื่องราวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กันบ้างนะครับซึ่งก็มีบทสัมภาษณ์ที่เจ้าตัวออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองและทีมในช่วงที่ผ่านมาด้วยมาฝากนะแต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอบคุณสปอนเซอร์อีกสักรอบนึงก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI XL7 THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครนะครับใครที่อยากได้รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ที่ตัวถังเป็น TETC Platform Hardtech คงทนแข็งแกร่งบุกลุยได้ทุกพื้นที่ไร้ขีดจำกัดนะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับ เทรนต์ครับออกมาพูดถึงเกมที่ อาจจะบอกว่าอัปยศที่สุด ในซีซั่นนี้อย่างเกมที่แพ้นาโปลีนะฮะล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ Red Bull นะฮะเขาบอกว่า ผมเนี่ย บอกได้เลยว่า วันนั้นที่พวกเราแพ้นาโปลีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะเราเล่นกันได้แย่มากเราสมควรแพ้ นะ เราเล่นไม่ถูกต้องเลยในทุกๆภาคส่วนของสนามทุกๆคนเล่นกันไม่ดีนะครับซึ่งมันไม่เป็นธรรมชาติของเราเลย มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน ที่แย่ขนาดนั้นนะ ถึงขั้นที่ว่าอย่างที่บอกเนาะคล็อปบอกว่าแย่ที่สุดตั้งแต่คล็อปคุมทีมมานะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าเราทุกคนหลังจากนั้นก็กลับมาดูตัวเอง มา เขาเรียกว่าทบทวนตัวเองดูตัวเองกันใหม่ว่าเฮ้ย ยังไงวะทำไมมันเป็นอย่างนั้นต้องกลับมาแบบเริ่มต้นที่พื้นฐานใหม่ ต้องกลับมา เอาใหม่อ่ะแบบจะไปคิดตัวเองว่าตัวเองเลิศเลอไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วเขาก็บอกว่าเราได้มีการประชุมกัน ในตอนที่เราประชุมกันเนี่ยเราก็เน้นไปเลยที่เรื่องของการซ้อมเราต้องซ้อมให้ดีขึ้น เราต้อง ปรับปรุงระบบการเล่นของเราให้มันดีขึ้นจุดไหนที่มันเป็นบกพร่องอะไรที่เราต้องการตอนไม่มีบอลเราจะต้องวิ่งยังไง เราจะต้องเล่นให้คอมแพคให้มันมีเกมรับให้มันการยืนพื้นที่มันดีขึ้นคอมแพคมากขึ้นเราต้องป้องกันให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องไปเริ่มต้นใหม่ แล้วเราก็ทำสิ่งนี้ให้เห็นในเกมกับอาแจกว่าเรา แบบเล่นแบบเป็นคนละทีมกับเกมที่เจอกับนาโปลีนะครับนั่นคือสิ่งที่เทนเขาก็เหมือนกับยอมรับแหละว่าตัวเขาก็เล่นได้แย่ด้วยแล้วก็ทั้งทีมด้วยนะฮะ สีสันอื่นๆนะครับก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ Nike ด้วย นะฮะออกคอลเลกชันใหม่นะครับเป็นรองเท้านะ นี่ รองเท้า Nike LeBron 9 Row นะฮะก็คือ รองเท้า Nike ที่เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับเลบรอนเจมส์นะครับเลบรอนเจมส์เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ยักษ์ใหญ่ของ Nike ด้วยอยู่แล้ว แล้วแถมเป็นหุ้นส่วนของสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะ เนี่ยก็จะเป็นสี ฟ้าแบบ เขาเรียกว่าฟ้าน้ำทะเลป่ะเขียวน้ำทะเลอะไรแบบนี้ นะมีตัว Nike เป็นสีดำนะมีขีดตรงด้านล่างเป็นสีแดงขาว นี่พรีเซนเตอร์ก็จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเลย แล้วให้สังเกตตรงนี้ให้ดีครับเพื่อนๆผมจะซูมเข้าไปนะ นี่ ตรงใต้เท้าเนี่ย ตรงพื้นรองเท้าเนี่ยด้านล่างนะเป็นรูปตาสโมสรลิเวอร์พูลสีฟ้าน้ำทะเลนะและด้านล่างเห็นเป็นโลโก้อะไรไหมฮะอันนั้นเป็นโลโก้เลบรอนเจมส์นะ นี่ครับเป็นรุ่น Limited Edition นะถ้าใครสนใจก็ลองแล้วข้างหลังก็จะเป็นรูป หงส์ด้วยก็ลองไปหาจับจ่ายได้นะ มีบอกราคาไหมวะเนี่ย นะ มีบอกไหม เขาบอกว่าให้เข้าไปที่ช็อปออนไลน์ ลองเข้าไปสิดูซิว่า ราคามันเท่าไหร่ โอ้ out of stock ว่ะ ผมยังไม่ทันได้รู้ราคาเลยนะแต่รู้แค่ว่าในเว็บไซต์ของ Liverpool Store คือ หมดแล้วครับ โอ้โหสีสันจี๊ดจ๊าดมากฮะ อ่ะ เมืองลิเวอร์พูลนี่ขึ้นชื่อเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังที่วาดนักเตะลิเวอร์พูลมากมายหนึ่งในอันที่วาดมาใหม่แล้วผมว่าสวยมากแต่ยังไม่เสร็จ 100% นะแต่ 80% แล้วล่ะผมดูจากภาพเนี่ยนะ สวยมากครับเป็นรูปเจอร์เก้นคล็อป Boss you know he said so นะฮะ เนี่ยยังไม่เสร็จนะแต่ 80% สวยไหมผมว่าโคตรสวยเลยนี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะถ้าใครไปแอนฟิลด์มีโอกาสได้ไปเนี่ย ต้องไปถ่ายแล้วนะนี่คือภาพต้นแบบครับ อู้ทำไมเขาวาดกันเหมือนขนาดนี้ผมแบบ วาดกันสวยมากเลยนะจิตรกรรมเดี๋ยวนี้ ต้องไปโดนอะถ้ามีโอกาสไปแอนฟิลด์ผมไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนนะต้องลองไป หาดูนะฮะแต่สวยจริงฮะ เตียโก้คันทาร่าบ้างครับก็ในช่วงวันหยุดนี้ไม่มีอะไรครับก็ กลับไปพักผ่อนนะกลับไปเยอรมันไปเที่ยวนะไปกับแฟนสาวภรรยานะครับใช้คำว่าแฟนไม่ถูกต้องนะ แต่ไม่รู้ว่าลูกๆไปด้วยหรือเปล่านะแล้วก็ก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เตียโก้เคยโพสต์ว่าซูนให้ติดตามดูที่แท้ก็เป็นงานลูกค้านั่นเองนะฮะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าทอมมี่ อะไรนะอ่านว่าอะไรวะ ทอมมี่ไฮฟิงเกอร์นะนี่เป็นแบรนด์ดังเจ้าหนึ่ง นะ ก็นะรับทรัพย์แล้วก็ได้เป็นเรื่องของแฟชั่นด้วยนะนี่ ก็เท่ไม่เบาเลยนะฮะส่วนคอสตาซิมิกาก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลไว้ว่าไอ้ฉายาที่มาของกรีกสเกลเซอร์เนี่ยมาจากใครเขาบอกว่า นี่ฮะมันมาจากสตาฟโค้ช มาจากเพื่อนผมที่เป็นนักโค้ชฟิตเนสอยู่ในโรงยิม แล้วก็บอกว่าเฮ้ยแกน่ะ มันคือกรีก Scouser เว้ยซึ่งผมชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วผมเวลาผมโพสต์ผมก็จะใช้คำนี้ตลอดโพสต์ใน IG ก็เป็นที่รักของแฟนบอลจริงๆนะครับสำหรับคอสตาซิมิการ์เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยมุ่งหน้าสู่300,000 sub ไปด้วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ